สวัสดีครับ วันนี้ลุงชัยแต่งตัวค่อนข้างจะ2ชั้น3ชั้นนะครับ อากาศทางอีสานใต้เย็น รู้สึกจะเหลือสักประมาณ16นะครับ ประมาณ16เห็นจะได้อยู่ ก็ ลองดูกันว่า จะหนาวได้แค่ไหน นานๆจะหนาวสักครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มีผ้า เป็นผ้าทอยก เอาผ้ามัดหมี่ ทอยกมัดหมี่มาอัดคลิปบ่อยๆ กลัวจะเบื่อกันซะก่อนของลุงชัยไม่ค่อยซ้ำกันผ้านะครับ วันนี้ก็เลยเป็นผ้าทอยกดอก เป็นลายพิเศษนะครับ ไม่ค่อยเจอ อันนี้เป็นลายดอกหญ้า ดูสิครับ เป็นลายดอกหญ้าเป็นยังไงลายดอกหญ้า ลายดอกหญ้าเป็นไงครับ เห็นไหมครับ สวยและยกเกสรด้วย สีระกำทอง สีระกำทองก็คือน้ำตาลปนนะครับ น้ำตาลปน ส้มอมทองนะครับ มีผ้าพื้น มีผ้าพื้นด้วย ครบเลยในหนึ่งผืนนะครับ ครบเลย มีผ้าพื้นฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหาผ้าที่ไหนละ ครบละ ครบละ ก็ได้มา ผ้าตอนนี้เปลี่ยนแหล่งผ้าด้วย ก็ได้ผ้าดีๆ สวยๆ ลายแปลกๆ ก็ถามว่าเมื่อก่อนไม่ดีเหรอ ดีครับ แต่ว่า เราเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ก็เลยได้ของดีๆมาที่สวยๆ ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ อีก ถ้าเป็นไปได้ในปีนี้ปีหน้าปี 67 เนี่ย อาจจะมีของสวยๆ ลายไม่ค่อยซ้ำใครออกมา แต่ว่าราคาจะอัพขึ้นนิดนึงนะครับ ตามสถานการณ์ไหมแพง ค่าแรงแพงนะครับ ผืนนี้ หมายเลขอะไร หมายเลข J1622 สีระกำทอง อะไรดอกหญ้ายกเกสรนะครับ เป็นดิ้นทองด้วย ราคาล่ะลุงชัย ราคา ชุดนี้ 8,500 ครับ ถ้าถามว่าทำไมแพงขึ้นไปไหม ไม่ครับ ราคาเดิมที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ 8,500 ถ้าถามว่ามันพิเศษตรงไหนใส่แล้วเหาะได้ไหมใส่ไม่ได้เหาะได้ครับ แต่ว่าสวยเหนือคนอื่นๆทั่วๆไป ในกระบวนผ้าด้วยกันลายดอกหญ้าหายาก สีฝีมือ ไหม เป็นไหมแท้ทอมือนะครับ เพราะนั้นวางใจได้ถ้าลุงชัยเลือกผ้าให้ ไหม การทอผ้าด้วยมือนั้น ถามว่ามีขี้ไหมไหมต้องมีบ้างนะต้องมีบ้างไม่ใช่ผ้าใยสังเคราะห์อันนี้มีน้ำหนักนะครับ มีน้ำผักผ้ามีน้ำหนัก แล้วทอแน่น ไม่ใช่ไหมเบาๆนะพวกผ้าอีกอย่างไม่ใช่ไหมเราก็ไม่อยาก บอกอะไรฉะนั้น ผ้าไหม ที่จากแหล่งเนี้ย จะหนัก เขาใช้ไหมดีนะครับเขาใช้ไหมดีแล้วก็การทอก็ไม่เหมือนใคร มันแน่น เนี่ยมีน้ำหนักนะครับอันนี้วันนี้ก็ อวดสองผืน สองผืนเหมือนเดิมนะทำคลิปสั้นๆไป เดี๋ยวไปดูผืนที่สองกันผืนที่สองนั้นสีแห่งอำนาจไปชมกันว่ามันสีอะไรไอ้สีแห่งอำนาจเนี่ย ผืนนี้เป็นทอยกดอก ลายดอกรักดิ้นทอง ดูสิครับสีพื้นแดง มีผ้าพื้นแดง เห็นไหมครับแดงแจ๋เลย ใครชอบสีนี้ ได้เลยครับ ใครถูกตาต้องใจก็ติดต่อเข้ามาตามหมายเลขที่ตามช่องทางที่ให้ไว้ตามหมายเลข 0864686900 0885909786 บางท่านบอกทำไมลุงชัยรับสาย ยากเหลือเกิน บางขณะที่ผมอยู่นอกร้าน 0885909786 นั้น ไม่ได้เอาไปจะพก 0864686900 จำง่ายๆข้างหลังลงท้ายได้ 00 จะติดตัวผมอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าอีกอันหนึงเป็นแท็บเล็ตบางทีก็ไม่ได้เอาไปบางทีก็เอาไปฉะนั้นถ้าติดต่อเบอร์หนึ่งเบอร์ใดล่าช้าติดต่ออีกเบอร์หนึ่งครับเพราะคุณ save คุณ add เบอร์ลงไป ทั้งสองเบอร์มันก็จะดีดขึ้นมาทั้งสองลายเลยเพราะว่ามันมีอยู่สองลายเบอร์ละหนึ่งลาย นะครับในลายที่การโต้ตอบการสื่อสารกันได้จะได้รู้ว่าผ้าผืนนี้ตรงไหมตรงกับที่คุณต้องการไหม ผืนนี้หมายเลขอะไรล่ะลุงชัย หมายเลข J1 J1 623 J1 623 ผืนเมื่อกี้622อันนี้623ลายดอกรักนะครับดิ้นทองมีผ้าพื้น 8,500 เท่ากันครับ 8,500 เท่ากันฝีมือดีมีน้ำหนัก ไหมแท้ทอมือนะครับมีน้ำหนัก ผ้ามีน้ำหนักไหมมีน้ำหนักไม่ใช่ผ้าธรรมดาเป็นผ้าไหม นะครับเป็นเส้นไหมเอามาทอเป็นผ้าเลยเรียกว่าผ้าไหม ใครถูกตาต้องใจ ติดต่อสอบถามกันได้ มีอยากรู้อะไรถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ ปีใหม่ละ จะปีใหม่ละยังไม่ปีใหม่แต่จะปีใหม่ วันนี้ที่จังหวัดสุรินทร์เป็นวันสุดท้ายของงานงิ้ว ของจังหวัดนะครับ ก็ คงจะคนแน่นแหละครับเมื่อคืนก็คนแน่นวันนี้ก็วันสุดท้ายคงจะคนแน่นแหละครับใครยังไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงเสียโอกาสมี ค่าถูกนะครับโอกาสมีฉะนั้นก็ ลองเสี่ยงโชคกันดูลุงชัยก็ นี่ที่รู้แน่ๆก็คือในกระเป๋าตังค์นี่ก็หลายใบแล้วนะครับหลายใบละ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าและขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านได้กรุณา อุดหนุน เมื่อวาน ถ้าลูกค้าติดตามจาก YouTube นี่แหละครับมา ขับรถมาทางไกล200กว่ากิโลนะครับเพื่อมาซื้อผ้า ก็ต้องลดให้ โดยธรรมเนียมเขาจงใจมาหาเราเขาเต็มใจมาหาเราเราก็ต้องเต็มใจต้อนรับเขานะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับท่านที่เป็น อุปการะคุณของลุงชัยและกลับได้เข้ามาชมติชมกันได้นะครับโดยใช้คำสุภาพลุงชัยยินดีรับฟังครับแต่บางที พูดอะไรออกไปมันก็ไม่ชัดพูดอะไรออกไปอาจจะขาดอยู่ที่หน้าคลิปสั้นๆนะครับจะมีคลิปบอกนะครับว่าอะไรเป็นอะไรรายละเอียดอยู่ในนั้นครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ